สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีชุด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย วันนี้เสนอตอนสตรีไทยกับโอกาสทางการศึกษา
สารคดีชุด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนคนไทย โดยเฉพาะการส่งเสริมการศึกษา เพราะพระองค์ทรงเชื่อมั่นว่าการศึกษาคือรากฐานสำคัญของการพัฒนาคน และคนคือหัวใจของการพัฒนาประเทศ ในยุคที่สตรีไทยยังมีบทบาทจำกัด พระองค์ทรงเห็นคุณค่าในพลังของผู้หญิง ทรงมุ่งมั่นที่จะเปิดโอกาสให้สตรีไทยได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียม ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้ง มูลนิธิส่งเสริมการศึกษาสตรีภาคใต้ เพื่อช่วยเหลือเด็กหญิงในพื้นที่ห่างไกลได้มีโอกาสเรียนต่อและดำรงชีวิตด้วยความรู้ความสามารถ ไม่เพียงแค่ให้โอกาสทางการศึกษาเท่านั้น พระองค์ยังทรงริเริ่มงานศิลปาชีพ เพื่อให้สตรีไทยได้ใช้ทักษะงานฝีมือเป็นอาชีพสุจริตสร้างรายได้มีความภาคภูมิใจ สตรีไทยทุกสาขาอาชีพในวันนี้ ล้วนเติบโตขึ้นจากรากฐานแห่งโอกาส ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงวางไว้ ทรงเป็นแรงบันดาลใจและแสงแห่งปัญญาให้สตรีไทยก้าวเดินอย่างมั่นคงสง่างามสามารถพึ่งพาตนเองและเปี่ยมไปด้วยคุณค่าในสังคม